สวัสดีครับทุกคนได้เวลาออกทริปแล้วครับทริปนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวแก่งกระจานครับ วันนี้ได้บัดดี้เช่นเคยครับ คุณออสครับ ก็มาลุยกับเราอีกแล้ว ก่อนที่จะไปนี่เดี๋ยวจะต้องแวะเติมน้ำมันหน่อยนะน้ำมันเหลืออยู่สองขีดเองแล้วเดี๋ยวจะได้ จับมาเข็มไมล์ด้วยว่า จับระยะทางด้วยว่า จากนี่ไปถึงแก่งกระจานเนี่ยเราใช้น้ำมันเท่าไหร่แล้วก็ระยะทางเท่าไหร่นะครับอ่ะโอเคเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับ ก็ เต็มถัง อยู่ที่สามร้อยบาทเพราะว่าผมมีน้ำมันอยู่แล้ว วันนี้อากาศชื้นนะครับ ดูขมุกขมัวยังไงก็ไม่รู้ในหมวกกันน็อกที่ขึ้นฝ้าเต็มเลย คลิปนี้ผมทำฐานจับ GoPro ใหม่นะเดี๋ยวลองดูว่าองศาการรับภาพมันจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ไมค์ก็เปลี่ยนใหม่ ยังไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะพีคหรือเปล่า ตอนนี้เวลา แปดโมงสี่สิบสามนาทีครับเดี๋ยวดูว่าใช้เวลาเดินทางประมาณเท่าไหร่ในแมปนี่ ขึ้นไว้ว่าประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะ
เดินทางกันอีกครั้งครับสำหรับเข้ากล้องคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวแก่งกระจานครับต้องบอกว่าเราถ่ายทำกันไว้ตั้งแต่เดือนสองเดือนที่แล้วนะแต่เพิ่งจะมีเวลาตัดก็ในช่วงที่เราถ่ายเนี่ยมันมันยังเป็นหน้าร้อนอยู่ครับแล้วก็ไม่ได้วางแผนอะไรมากครับเพราะว่าอากาศร้อนอยากจะไปนอนแช่น้ำก็เลยตัดสินใจไปเที่ยวที่แก่งกระจานครับทริปนี้ก็อย่างที่ทราบกันครับก็มีผมกับเพื่อนผมอีกหนึ่งคันที่เดินทางไปใช้เส้นทางคือจากวิภาวดีรังสิตครับไปเข้าเส้นงามวงวานออกพระรามห้าไปเข้าเส้นกาญจนาแล้วเลี้ยวเข้าเส้นถนนพระบรมราชชนนีครับ แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายที่ศาลายามุ่งหน้าไปที่มหาชัยแล้วก็ใช้เส้นทางเข้าถนนพระรามสองครับแล้วก็ไปเข้าตรงคลองโคนครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าจุดหมายแรกของเราคือไปถ่ายนาเกลือกันครับแต่ว่าตอนนี้หิวแล้วครับขออนุญาตแวะทานข้าวกันก่อนก่อนที่จะเดินทางกันต่อครับ
โอเคครับกินข้าวเสร็จแล้วก็เดินทางต่อมุ่งหน้าสู่นาเกลือจังหวัด เพชรบุรีครับ อีกประมาณชั่วโมงครึ่งครับ ยาวๆเลยครับหลังจากกินข้าวแล้ว ก็ต้องบอกว่า คลิปนี้นี่นะ ผมเปลี่ยนไมค์ใหม่ แล้วก็ติดตั้ง โกโปรใหม่หมวกกันน็อกใหม่เพราะฉะนั้นคุณภาพเสียงเนี่ย น่าจะแตกต่างจากคลิปที่แล้วไมค์เนี่ยยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเท่าที่ฟังดูเมื่อกี้นี้ อาจจะต้องหาไมค์ที่เสียงมันดีๆกว่านี้หน่อย
จากจุดแรกที่พักครับก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งครับมาถึงที่นี่ครับยุ้งเกลือเพื่อนๆปักหมุดมาเลยครับว่ายุ้งเกลือที่บ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีครับที่นี่ก็จะมีทั้งอาหารและก็มีวิวให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยครับแนะนำครับใครที่จะไปแก่งกระจานให้มาวิ่งเส้นนี้ครับ
เหมือนข้าวพริกแกงที่จันทบุรี เหรอ คลุกเขาคลุกใช่ไหม เนี่ยคลุก
อร่อยไหม
อร่อย
สั่งอะไรกินเนี่ย ข้าวปลาทู
เอ้ยไม่ใช่ข้าวแมว
อ๋อเขา
เขาเรียกว่าข้าวแมว
สำหรับใครที่มาเส้นคลองโคนและจะไปทะลุแก่งกระจานเนี่ยแนะนำ ร้าน ยุ้งเกลือครับที่นี่เป็นจุดพักรถแล้วก็เป็นร้านอาหารมีเครื่องดื่มบริการเพียบเลยฮะที่สำคัญ วิวสวยครับข้างหลังเป็นนาเกลือ
โอเคครับ อิ่มท้องแล้วเดินทางกันต่อ ยุ้งเกลือบ้านแหลมนี่ใช้ได้เลยนะครับ อีกยี่สิบห้านาทีเท่านั้น ชิวๆนะทริปนี้
เจอทริปนั้นเข้าไปทริปนี้ง่ายเลย
<laughs> เออเจอเปียงซ้อไป แก่งกระจานนี่ชิวๆไปเลย เอาเว้ยทางเข้าโคตรจะเอนดูโรครับ ตรงลงไปเลยฮะ นี่ก็ลงไปได้เนี่ยครั้งที่แล้วก็ยังลงไปอยู่เลย ถึงแล้วครับเดอะกระโจมแก่งกระจาน ในที่สุดก็ถึงแล้วครับ เดอะกระโจมแก่งกระจานที่พักของเราในคืนนี้เป็นไง โอเคไหม
ดีมากเลยสวย
เดี๋ยวเราไปลุยกันอากาศร้อนๆอย่างนี้นะโดดน้ำเท่านั้น เดี๋ยวเคลียร์ห้องพักก่อนมาถึงแล้วเดี๋ยวขอเข้าไปดูห้องพักก่อนให้เรียบร้อยก่อนไป โอ้ยน้ำเยอะด้วย นี่ครับที่พักของเราเต็นท์กระโจมเบอร์เก้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จองเต็นท์เบอร์เก้าไว้ครับ
บ้านเก้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเคลียร์ที่พักก่อนโอนมัดจำมาห้าร้อยแล้วฮะ
ห้าร้อยแล้วหนูขอบัตรประชาชนหนึ่งใบจ้ะ
เล่นน้ำกี่โมงอะครับ
สี่โมงจ้ะ
สี่โมงใช่ป่ะขึ้นรถขึ้นรถไปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ กี่ท่านคะสอง
สอง ใช่ใช่
หนูขอบัตรประชาชน แล้วก็หนูขอดู booking ได้ไหมคะ
เรากินข้าวที่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับ
คุณ
โอ้ บรรยากาศโคตรดีเลยครับนี่ เดินกระโจมแก่งกระจานโอ้นี่น้ำเยอะด้วยนะเดี๋ยวเล่นน้ำฉ่ำเลยเนี่ยฉ่ำแน่นอน
จะอยู่ด้านซ้ายมือของทุกบ้านนะจ๊ะไฟเปิดปิดจะอยู่ด้านนี้จ๊ะ
ครับ
แล้วก็ปิดเปิดแอร์แล้วหนูรบกวนปิดม่านทึบให้หนูนะคะ ม่านทึบก็คือม่านอันนี้จ๊ะ
โอเค
วิธีล็อกกระโจม เอาสามห่วงอันเนี้ยคล้องรวมกันแล้วก็ล็อกจ้ะถ้าไม่ล็อกก็แขวนบนนี้เหมือนเดิม
ครับ โอเค ว้าว นี่ครับ คนละพันห้าร้อยห้าสิบโคตรดี ดูสิ มีสองเตียง ใครมาเป็นมากับแฟนก็เตียงเดียวก็มี มากับเพื่อนอย่างทริปนี้ก็สองเตียงได้ สบายๆ เดี๋ยวเปิดแอร์เย็น เอาแล้วมาความบันเทิงเกิดขึ้นแล้ว ร้อนๆอย่างนี้ครับ ลงน้ำครับ ไหนบอกเอ้ยไม่มีแคนูนี่ไงเรือยางทั้งหมด เดี๋ยวเราลงไป เจอมหกรรม Music Festival กันหน่อย หนึ่งสองสิบหนึ่งสองสิบเอ๊ะ เราเก้าใช่ป่ะ เก้าโอเคเก้าชายฉกรรจ์ <laughs> ฮึบ เออ รีบเหรอ รีบเหรอ เดี๋ยว ลงง่ายแต่ขึ้นยากนะ
เอาไม่ลึกไม่ลึก
อ๋อ มันเป็นคอนเทนต์ มันเป็นคอนเทนต์มันงั้นพี่ไม่มีอะไรออนนะเนี่ย ไปเลย ไปแล้ว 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 เฮ้ย สบายว่ะ ลงเหมือนไม่เต็มใจอ่ะ เหมือนมีคนบังคับให้ลง และนี่ก็คือหนึ่งทริปของเราครับ นี่คือช่วงเวลาที่น่าจะดีที่สุดตลอดทั้งวันตั้งแต่เดินทางจากกรุงเทพมา นี่คือช่วงเวลาที่สบายที่สุด รีสอร์ทเราชื่อเดอะกระโจมแก่งกระจาน เดี๋ยวเราล่องไปเรื่อยๆนะ จริงๆเราไม่ต้องใช้เรือเลยนะ มีเสื้อชูชีพก็พอแล้ว โดดลงน้ำเลย เดี๋ยวยังไงก็ไปถึง
แต่อย่าอย่าเผลอหลับแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเลยไป
เล่นน้ำกันเสร็จแล้วครับแน่นอนว่าตอนเย็นเนี่ยที่รีสอร์ทก็จะมีอาหารเย็นซึ่งเป็นอาหารธรรมดาธรรมดาแต่อร่อยมากๆครับไข่เจียวแกงส้มผัดเผ็ดปลาดุกมีผักลวกน้ำจิ้มอะไรโอ้โหเด็ดมากๆเลยครับ กินข้าวเสร็จครับก็ถึงเวลาที่เราจะนั่งปลดปล่อยเรียกว่านั่งชิวๆกันครับ แม้ว่ากลางวันเนี่ยจะร้อนขนาดไหนแต่ตกกลางคืนที่นี่อากาศเย็นสบายครับเหมาะกับการนั่งสังสรรค์เป็นอย่างมากเลยครับ
ที่นี่ตอนเช้าวันนี้นะ ก็จะมีการใส่บาตรด้วยเมื่อวานเจ้าหน้าที่เขาก็มาแจ้งไว้ตั้งแต่ตอนเย็นแล้วแหละว่าใครสนใจที่จะใส่บาตรวันนี้พระมาก็เลยถือโอกาสร่วมทำบุญไปด้วยเลย ก็เดี๋ยวพระจะมาตอนแปดโมง ถือว่าเป็นการเริ่มต้นวันดีๆแล้วกัน มาพักมาเที่ยวแล้วก็ยังได้ทำบุญด้วย ทุกคนครับนี่ก็น่าจะเป็น ช่วงเวลาสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวก็จะต้องเดินทางกลับจากเดอะกระโจมแก่งกระจานครับเป็นไงเสียเสียออสนี่
โอ้
ทริปนี้เป็นไง
สนุกมากครับ อือหือ โอ้ลอยลอยตามน้ำเลย <laughs> Why Not Seven ต้องมาแล้วฮะ
โอเคไหม <laughs> ปล่อยให้ไหล
<laughs>
<laughs> ดีกว่าถ้าเกิดเทียบกับตอนไปน่านนะ
นี่ชิลชิล
อันนี้ชิลกว่าเพราะมันจริงๆมันวิ่งแค่ สองชั่วโมงกว่าๆเองนะถ้าเกิดเรา เราช้าเพราะว่าเราไปแวะ คาเฟ่เราไปแวะเอ่อ เก็บภาพตรงนู้นตรงนี้นะ ก็ได้แวะไปเรื่อยเปื่อย <laughs> แต่ถ้าเกิดนับระยะทางจริงเดินทางมาที่นี่ก็ก็โอเคนะเพราะมันเป็นทางดำหมดเลยลาดยางมาสบายๆเลยแล้วก็มาถึงนี่ที่พักก็โอเคมีกิจกรรมให้ทำได้แบบร้อนๆมาเนี่ย ไปล่องแพ เดี๋ยวอย่าเรียกว่าล่องแพเลยขึ้นเรือยางแป๊บเดียวก็กระโดดลงน้ำกันเลยยาวเลยเออ โอเคเนาะทริปนี้
ดี
รถไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีครับ
ชิวๆ <laughs> เดี๋ยวทริปหน้า
<laughs>
วางแผนไว้ว่า ยังไม่รู้เมื่อไหร่นะว่าจะพอดีคุยกับ
ทีมงานที่นี่เขาบอกว่าเขาจะมีบริจาคของบริจาคของถ้าเกิดเป็นแบบ อยู่ข้างล่างเนี่ยอยู่ข้างล่างก็จะเป็นบริจาคพวกอุปกรณ์การแพทย์อะไรต่างๆแต่ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ขึ้นไปบริจาคของบนดอยที่บางกลอยบางกลอยจะเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงซึ่งก็น่าสนใจเราก็คิดไว้ว่าเออเดี๋ยวเราจะจัดทริปมาเพื่อมาเที่ยวที่นี่แล้วก็ไปบริจาคของที่บางกลอยกันก็ใครที่สนใจนะ ก็ อยากให้มาร่วมกันตามที่กำลังศรัทธาได้ตามเอาตามศรัทธาตามกำลังที่มี
เป็น ก็ เป็นสะพานบุญ
เออเป็นสะพานบุญอย่าเรียกเป็นสะพานบุญเลยกู ไม่ค่อยคุ้นกับววิธีของเราเราไม่เราไม่น่าจะใช่คนบุญแค่เราอยากจะทำคอนเทนต์เราอยากจะขึ้นไปหมู่บ้านกะเหรี่ยงไหนๆไปก็เออถ้าเกิดจะไปทำคอนเทนต์แล้วอ่ะอยากให้มันได้ประโยชน์บ้างได้นำ ข้าวสารอาหารแห้งได้นำของเล่นได้นำของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยไปบริจาคที่หมู่บ้านกะเหรี่ยงก็เดี๋ยวถ้าเกิด plan มันออกมาชัดเจนยังไงเดี๋ยวจะแจ้งข่าวแล้วกันนะใครที่สนใจอยากจะไปออกทริปด้วยกันขี่มอเตอร์ไซค์มามาที่แก่งกระจานแล้วเดี๋ยวนั่งโฟร์วิวไปที่หมู่บ้านกะเหรี่ยงก็ ก็ได้แล้วก็ข้างบนนั้น
มีที่พักอืมมีที่พักอือฮึ
กางเต็นท์อย่างเดียวกางเต็นท์ ไม่มีที่พักอะไรเลย ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
อืม
ก็เราไปบริจาคแล้วเราก็พักคืนหนึ่งแล้วเราค่อยกลับเดี๋ยวอันนี้เพิ่งคิดสดๆเลยนะเพิ่งคิดเมื่อกี้นี่เลยว่าเราจะจัดทริปเพราะฉะนั้นก็ฝากกันไว้เดี๋ยวถ้าเกิดทำแพลนชัดเจนแล้วจะแจ้งอีกทีหนึ่งใครอยากมาร่วมด้วยก็ยินดีเนาะ โอเคไหม ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้อีกสักพักเราน่าจะเก็บของแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพแล้วทริปนี้ประทับใจครับเดี๋ยวทริปหน้าเข้ากล้องจะไปที่ไหนก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีกันบ๊ายบายครับ